สัจธรรมมนุษย์ อีบุ๊กฟรีอ่านได้ทันที ตอนที่ สาม ค่ะ สี่สิบเจ็ด ความว่างคืออะไร ความว่างไม่ใช่ความไม่มี แต่คือความเต็มเปี่ยมที่ไม่มีรูป คือที่ที่ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นและสลายไป จิตที่รู้จักความว่างจะไม่ยึดติดกับสิ่งใด จะไม่กลัวการสูญเสีย เพราะรู้อยู่เสมอว่าไม่มีอะไรหายไปจากจักรวาล มีเพียงการเปลี่ยนรูปในความว่างนั่นเอง คือบ้านของความจริง สี่สิบแปด ทำไมเราต้องตาย เราตายเพื่อจะจำได้ว่าเราไม่เคยตาย เพราะสิ่งที่ตายคือร่าง สิ่งที่อยู่คือแสง ความตายไม่ได้พรากเราไปไหน แต่พาเรากลับบ้านสู่จิตเดิมแท้ที่ไม่มีชื่อ ชีวิตนี้คือโรงเรียน และความตายก็คือการจบเทอมหนึ่ง เพื่อเตรียมเข้าสู่การเรียนรู้ในระดับที่สูงกว่า ไม่มีความตาย มีแต่การเปลี่ยนมิติของการมีอยู่ สี่สิบเก้า เราคือใคร เราคือใครกันแน่ เราคือผู้ดูที่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกดู คือจิตรู้ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่ความคิด เราคือความเงียบเบื้องหลังทุกสิ่ง คือความตื่นเบื้องหลังทุกความฝัน คือประกายของจักรวาลที่มาเกิดในรูปแบบมนุษย์ เพื่อจะจำได้ว่าเราคือจักรวาลที่สวมหน้ากากมนุษย์ มาสัมผัสความรักความทุกข์และการตื่นรู้ ห้าสิบ สัจธรรมคือ สัจธรรมสูงสุดคืออะไร สัจธรรมสูงสุดไม่ใช่คำตอบนะ แต่คือการตื่นรู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง คือการรู้ว่าไม่มีสิ่งใดแยกจากกัน คือการยอมให้ชีวิตเป็นไปในจังหวะของจักรวาล และรู้ว่าทุกความทุกข์ ทุกความสุข ทุกการเกิดตาย ล้วนเป็นละครในโรงละครของจิตที่อยากรู้จากตัวเอง สัจธรรมสูงสุดคือการหยุดแสวงหาและยอมให้ตัวตนจริงได้เป็นในที่สุด มนุษย์รู้สัจธรรม ผู้รู้สัจธรรมจะเป็นเพียง จะไม่เป็นเพียงผู้รอด แต่เป็นผู้เรืองแสงอยู่ท่ามกลางจักรวาล กล่าวที่สุดในที่สุดสัจธรรมสูงสุดของการเป็นมนุษย์นั้นหมายถึง ความจริงที่ว่ามนุษย์ไม่เคยเป็นแค่มนุษย์ แต่คือประกายแห่งจักรวาลนิรันดร์ที่จำลงมาเล่นเกมแห่งการลืมเพื่อได้ลิ้มรสชาติของการจำได้อีกครั้ง มนุษย์จึงไม่ใช่แค่ผู้แสวงหาแต่คือผู้เป็น ไม่ใช่แค่คำถามแต่คือคำตอบ ไม่ใช่แค่รูปนามแต่คือความว่างอันเปล่งแสงที่ไร้ประมาณ และเมื่อมนุษย์ตื่นขึ้นเต็มดวงจิตเขาจะไม่ถามว่าชีวิตคืออะไรอีกต่อไป เพราะเขากลายเป็นชีวิตนั้นเองอย่างบริบูรณ์ ปัจฉิมบท สัจธรรมมนุษย์ ห้าสิบ ข้อคือจุดเริ่มต้นของการจาริกกลับบ้าน บ้านไม่มีที่อยู่ไม่มีขอบเขต แต่มีอยู่ในทุกจิตที่ตื่นแล้ว ผมขอกล่าวสัจธรรมด้วยประโยคนี้ เราเกิดมาเพื่อจดจำว่าเราไม่เคยเกิดไม่เคยตายมีเพียงจิตหนึ่งเดียวที่เล่นบทมนุษย์เพื่อระลึกถึงความไร้ขอบเขตของตน เราคือหนึ่งเดียวกันบัดนี้และตลอดไปปัจฉิมวาจามนุษย์คือจิตที่จำลองเป็นรูป เพื่อรู้แจ้งว่าไม่มีสิ่งใดแยกจากกันจริง เมื่อรู้ตนจักรวาลจะเปิดประตูใหม่ให้ และไม่มีขอบเขตอีกต่อไปสำหรับจิตที่เป็นอิสระ สรุปสัจธรรมมนุษย์ไม่ใช่ร่างกายแต่คือพลังงานที่มีสติรู้ ชีวิตนี้คือสนามฝึกจิตระดับจักรวาล ทุกการเกิดไม่ใช่บังเอิญแต่คือพันธสัญญาวิญญาณ ทุกข์คือโค้ดลับให้เราคืน สู่สภาวะตื่น และที่สุดแล้วไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ เพราะเราคือเครือข่ายแห่งจิตสำนึกรวมหมู่ที่เชื่อมถึงกันหมดทั่วทั้งเอกภาพ แฮชแท็ก สถิธรรมเพ็ญสุข